ดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ดำเนินรายการนะครับ กราบเรียนท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆรัตน์นะครับกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเรียนท่านผู้ร่วมแถลงข่าวทุกท่านนะครับท่าน ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้มีเกียรตินะครับและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ต่อคำถามของท่านผู้ดำเนินรายการนะครับว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ย เรามีแนวทางสนับสนุนโขนอย่างไรนะครับผมขออนุญาตนำเรียนใน2นัยยะนะครับนัยยะที่1เนี่ย ต่อกรณีของโขนนะครับของมูลนิธิสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ อย่างที่ท่านผู้หญิงจรุงจิตได้กรุณานำเรียนที่ประชุมนะครับว่า20 ปีมาแล้วนะครับที่เตรียมการแล้วก็เริ่มแสดงครั้งแรกเมื่อปี 2550 นะครับปีนี้ 2566 ผมคิดว่า 2567 2568 2569 ตราบใดที่มูลนิธิ ยังจัดการแสดงโขน กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็มีแนวทางที่จะตอบสนอง พระราชปณิธานของพระองค์ท่านในทุกครั้งนะครับแล้วก็ เราจำได้ว่า 2565 ต่อเนื่อง 2566 เนี่ย ในเชิงกายภาพของกระทรวงวัฒนธรรมรอบนอกหอประชุมเนี่ย ก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับปีที่แล้วผมลงไปดูจับจราจรไอ้รถไหลโฟลว์กลับได้เองเลยนะครับตอนนี้ก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นในเชิงกายภาพนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยในเชิงภายในโรงละครนะครับภายในหอประชุมใหญ่ เราก็พัฒนาปรับปรุงตลอดเวลานะครับถึงแม้จะใช้งานอย่างหนักแต่ว่าการ maintenance ก็จะ ต่อเนื่องตลอดนะครับหอประชุมเล็กแห่งนี้นะครับก็เตรียมการนะครับเพิ่งจะปรับปรุงซ่อมระบบแอร์ไปให้สามารถจะรองรับกิจกรรมต่างๆได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย งานรายการประจำปีนะครับเช่นโขนนะครับการอำนวยความสะดวกสบายแก่ผู้มาชมนะครับก็พัฒนาได้มีความต่อเนื่องตลอดนี่คือนัยยะที่1นะครับ แล้วก็โขนกุมภกรรณทดน้ำนี้เนี่ยก็จะเปิดทำการแสดงในระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคม 2566 นี้นะครับ 1 เดือนเต็ม ที่ท่านผู้หญิงได้นำเรียนว่าเปิดจองบัตรตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีเวลาอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับที่ ก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงแต่ว่าเมื่อ หอประชุมใหญ่ว่างปั๊บเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเข้ามาติดตั้งระบบต่างๆทำฉากอะไรต่างๆนะครับอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ทุกประการนะครับเพื่อที่ให้งานออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะครับอันนี้ก็คือในยะที่1ในการสนับสนุนโขน ของมูลนิธินะครับนัยยะที่2นะครับเมื่อสักครู่ท่านผู้หญิงได้กรุณาพูดถึง โขนนะครับได้รับการประกาศจากยูเนสโกนะครับในคณะกรรมการ Intangible Cultural Heritage นะครับหรือว่าคณะกรรมการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับประกาศเมื่อเดือนกันยายน 2561 พฤศจิกายน 2561 นะครับให้โขนเป็นรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ของประเทศไทยเป็นรายการที่1นะครับ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะเป็น หน่วยงานที่เป็นคู่ภาคีอนุสัญญาในอนุสัญญาดังกล่าวนะครับ ครบรอบ 6 ปีแล้วนะครับโขนเราจะต้องรายงานผลต่อยูเนสโกในปี 2567 ตอนนี้กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ 2561 ยูเนสโกขึ้นทะเบียนโขนให้เรานะครับ โขนยั่งยืนมาตั้งแต่พระองค์ท่านได้กรุณานะครับราชปณิธานเมื่อ 20 ปีที่แล้วแล้วก็เริ่มการแสดง 15 ปีที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นมาอีกเกือบ 10 ปีนะครับที่ยูเนสโกได้ประกาศ 2561 อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ รายการที่2นะครับที่เขาประกาศให้เราก็คือนวดไทย 2563 2564 ยูเนสโกก็ประกาศให้เราในเรื่องของโนรา
โนรา
นะครับผมคิดว่า3รายการนี้เนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืนนะครับเมื่อกี้นั่งคุย ตอนระหว่างที่น้องเขา ทำการแสดงให้ชมเนี่ยโขนลงมาถึงรุ่นเด็กและเยาวชนในการสืบทอดจะมีต่อไประยะยาวเลยนะครับ ยกตัวอย่างนิดนึงโนรานะครับในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดเนี่ยเขาได้รับการประกาศพอดีนะครับ กำลังกราฟกำลังจะ ลง แต่ปรากฏว่าเมื่อการประกาศของยูเนสโกเนี่ย ที่ตอนนั้นเขามีอยู่100 กว่าคณะในภาคใต้ ปัจจุบันนี้ 2566 นะครับได้สอบถามข้อมูลล่าสุด จาก 100 กว่าคณะเพิ่มเป็น 300 กว่าคณะ
อ๋อค่ะ
แวดวงของโนรา จะทำให้มีความยั่งยืนต่อไป
ค่ะ
ท่านผู้ว่าพัทลุงบอกผมว่าเดี๋ยวนี้เด็กพัทลุงเด็กนครศรีธรรมราชเด็กสงขลาแถบๆนั้นเขาไม่ขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพแล้วครับ เขาจะเรียนที่สถาบันการศึกษาจะเป็นราชภัฏจะเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์เพราะว่าเขาจะได้รำโนราช่วยครอบครัวด้วย ผมก็เลยมีความมั่นใจว่าเมื่อสักครู่ยกตัวอย่างคนว่าเด็กและเยาวชน
ค่ะ
ลงมาเนี่ยโนราลงมาถึงรุ่นเด็กและเยาวชนจะสืบทอดต่อไปอีกอย่าง นะครับซึ่งตรงนี้เราได้เก็บข้อมูลที่จะเตรียมนำเสนอยูเนสโกนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่ท่านผู้หญิงได้กรุณาพูดนะครับว่าทางมูลนิธิมีกิจกรรมต่างๆเพื่อมาต้องรายงานยูเนสโกต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็น2นัยยะที่ทางกรมได้ดำเนินการกับโขนทั้งภายในประเทศในการส่งเสริมสนับสนุน โขนของมูลนิธินะครับขณะเดียวกันเนี่ย ของส่วนอื่นๆด้วยนะครับที่ได้เข้ามานะครับแล้วก็ใน ระหว่างประเทศในองค์กรระหว่างประเทศเราก็ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ report ตามระยะเวลาขั้นตอนที่เขากำหนด
ค่ะฟังแล้วก็ชื่นใจนะคะ